ค่ะยายแมวอยากกินบัวลอยเผือกนะคะ ยายแมวต้ม ยายแมวทำน้ำนุ่มเอาไว้แล้ว แล้วยายแมวใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวย่ำเลยเลยดิ ใส่แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่แป้งมันสัก2ช้อน แป้งมันนะคะ
ตกใจไหนนะวะ
ยายแมวทำน้ำนุ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เตือนตึ้งก้าวกลัวอุ่นแกงอุ่นก้าว สักป้านองนองเหี่ยว เอาตำตัวน้อม6 โล อยากกินบัวลอยเอาต้มเผือก อยากกินหลายวันแหละ แต่ยายแมวก็ย้ำเดี๋ยวนะคะ ได้แล้วนะคะเลี้ยวก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป แป้งก็เติมน้ำเอาปอปันพอดีพอดี เสร็จแล้วนะคะกินลูกเล็กลูกน้อยอยากกิน น้ำนุ่มยายแมวทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาแลตอนยายแมวปั่นเสร็จนะคะ แป๊บหนึ่ง น้ำเดือดแล้วนะคะ น้าวันนี้แก๊สยายแมวหมดเลย ลงไปก่อน แก๊สหมดแล้วนะคะวันนี้ จะเดือดไม่เดือดคะ อ้าว หมดแล้ว วันนี้หมดจริงๆ แล้ว แก๊สยายแมว เดี๋ยวยายแมวได้เปลี่ยนแก๊สนะคะ สงสัยคงไม่ทันเดือดเลยล่ะ เอา เดี๋ยวยายแมวเปลี่ยนแก๊สก่อนนะคะ แก๊สหมดแล้ว เดี๋ยวลูกโป่งหมด หมดพอดี เปลี่ยนแก๊ส วันนี้แก๊สยายแมวหมดแล้วนะคะ ยายแมวขี้ขลาดที่ตายนี่เปลี่ยน แต่จำเป็น ยายแมวเปลี่ยนแก๊สแล้วนะคะ บัวลอยยายแมวเปอะโป่งลึงตึงเนี่ย เนี่ยก็มีของยายแมวทำเองได้นะคะ พร้อม เดี๋ยวหลานมา หลานเอาไปให้ อัดให้หลาน เปิดหัวแก๊สนะคะ ติดแล้วนะคะ วันนี้แก๊สเปลี่ยนใหม่แล้ว ถังใหม่แล้ว อยู่ได้แค่ครึ่งเดือนเลยเนาะ แก๊สยายแมว ตอนนี้ถ้าบอกมันเม็ดปะเนี่ยเนี่ย พึงเปลี่ยนนะคะ ให้มันนอนก่อน อยู่ดังที่ว่าวันเลย นี่รอเดือดนะคะ รอเดือด แก๊สหมดกัน เปลี่ยนแก๊สแล้วนะคะ ลอยแล้ว เดี๋ยวยายแมวตักบัวลอย น้ำเชื่อมยายแมวพร้อมแล้ว ยังเลยนะคะ ยายแมวปั่นไม่เม็ด เปลี่ยนแก๊สก่อน อยากกินบัวลอยเผือก ได้แล้วนะคะ ตีแม่ปิดก้อยก่อน ปั่นไม่ทัน เอาเสร็จแล้วนะคะ บัวลอย บัวลอยเผือก โอ้โห หวานมันอร่อย อยากกินจัด หวานมันอร่อย ดีค่ะ วันนี้ยายแมวอยากกินบัวลอยเผือกนะคะ จัด อยากกินยายแมวต้องได้กิน จัดเลย ร่อน โอ้ บอนสามหัว น้ำเตครึ่งโล อร่อย บำรุงไขมันเฮ็ด มาค่ะพี่น้อง อร่อย หวานมัน แล้วยายแมวตำนะ ความหวานไม่ต้องตำนะคะ อร่อย